คุณคะ ห้องสัมภาษณ์ไปทางไหนคะ อ้าว นี่แพมใช่ไหม
ใช่ นี่ กิ๊กหกทับสามปะ
ใช่
ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอเพื่อนเก่า
นี่แพมทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ ที่นี่คือ
ทุกวันนี้ตกต่ำได้ขนาดนี้เลยเหรอ จากคนที่เรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งของระดับชั้นมาตลอด สุดท้ายก็ต้องมาเป็นช่างซ่อมรถ ทั้งที่ส่วนมากเนี่ยมีแต่ช่างผู้ชาย คงไม่มีทางไปจริงๆสินะ ดูอย่างฉันสิ ผู้หญิงตัวคนเดียว ตอนเรียนก็ลำบาก แต่ก็ต้องอดทน จนประสบความสำเร็จในชีวิต แถมยังมีหน้าที่การงานที่ดีทำจนถึงทุกวันนี้
นี่เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน เธอทักทายเพื่อนเก่าแบบนี้เหรอกิ๊ก
ขอโทษนะ ใครเป็นเพื่อนเธอไม่ทราบ
คุณแพมคะ เปลี่ยนชุดเถอะค่ะ ใกล้ถึงเวลานัดสัมภาษณ์งานแล้ว
จ้ะ
แพม แกเข้ามาห้องนี้ได้ยังไง แล้วทำไมแกถึงได้แต่งตัวแบบนี้ล่ะ แกควรจะไปอยู่ในอู่ซ่อมรถไม่ใช่หรอ
คุณกิ๊กคะ นี่คุณแพม ซี อี โอ ของบริษัทเราค่ะ
ฮะ ว่าไงนะคะ
เธอได้ยินไม่ผิดหรอก ฉันนี่แหละเจ้าของอู่ซ่อมรถ และอะไหล่นำเข้า บี ที Service แห่งนี้
แล้วฉันจะเชื่อแกได้ยังไง แกอาจจะมาหลอกฉันอยู่ก็ได้ เมื่อกี้ฉันยังเห็นแกซ่อมรถอยู่เลยนะ
คุณแพมชอบทำงานเป็นตัวอย่างให้ลูกน้องในอู่ดูเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ